สวัสดียามมื้อเช้านะฮะ ฟ้าปิดเหมือนเดิมนะครับที่อัตตปือนะฮะ สวัสดีครับที่แขวงอัตตปือนะฮะมาฮอดเมื่อวานนี้ก็ค่ำมืดแล้วก็มาพร้อมกับสายฝนนำนะครับ การนอนอยู่นี่1คืนนะฮะ100,000 กีบประมาณ100กว่าบาท180 190 บาทนี่แหละนะฮะ อยู่นี่เขาให้เอารถจักรรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปนอนได้ สุดยอดเลยนะครับผมเองกะกระเพกกระเพกกระเพกนะฮะเมื่อวานแบบเจอทริปแบบ โหดในจังหน่อยนะโหดมากๆเลยนะครับขา แผลก็เริ่มแห้งแต่หัวเข่า กระเพกกระเพกนิดนึงฮะเจ็บ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมต้องไปหาในยูนกินนะครับที่อยู่ใน เมืองแห่งนี้นะฮะ อัตตปือนะฮะรถมอเตอร์ไซค์เขาจอดเข้าของเครื่องไซกระจุยกระจายนะครับ เมฆฝนนะฮะตอนนี้ตั้งเขากันมาอีกแล้วน่าจะตกเบิดมือนะฮะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเส้นทางการเดินทางเฮามุ่งหน้าเซกองต่อนะฮะแต่ยังไงเฮาหายังกินก่อนที่ในตัวเมืองนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดีกว่านะฮะ หายังกินกันครับ เลี้ยวซ้ายน่าจะเข้าไปที่ ในเมืองฮะปะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในเมืองนะครับ อัตตปือ มาฮอดนี่ผัดลาดยางครับมาเมื่อวานนี้เส้นจาก สนามไส้นะครับมานี่บ่ได้ปูยางบ่ได้ลาดยางเลยนะฮะเส้นนี้น่าจะลาดยางไปจนฮอดเซกอง เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในเมืองกันนะครับหาแนวอยู่แนวกินก่อนออกเดินทาง โอ้ มีฮอดปตท. ปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือนะครับตอนแรกว่าจะเข้าไปหาอย่างกินอยู่ในเมืองตั้งแต่เมื่อวานนะฮะฝนตกครับก็เลยเดินทาง ฝนตกเมื่อวานก็เลยได้แค่พักแค่นอกเมืองโอเคอยู่ครับนอนสบายอยู่นะฮะราคาก็ถือพร้อมปตท.มีเบิร์ดสมองเนาะตอนนี้กำลังเข้าไปในเมืองนะครับซ้ายมือนี้เป็นอนุสาวรีย์ ความสามัคคีนะฮะ อัตตปือ โรงแรมด้านในก็มีตัวนี่เนาะด้านในก็มีโรงแรมเหมือนกันเฮาเข้ามาบ่ฮอดเมื่อวานฝนตก ก็เลยนอนมองนั้นละ หานางน้อย ปะ คิดสึกว่าขี่เข้ามาจะเจอวงเวียนนะครับเจอวงเวียนด้านหน้า ให้เฮาน่าจะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองนะ น่าจะนะจากที่เบิ่ง <laughs> จากที่เบิ่งเกิดมาก็เคยมานี่แหละ น่าจะแมนครับเพราะว่าออกไปทางหลังผมนี่เป็นขี้ดินแดงนะฮะ ขี่เข้าไปในเมืองครับวงเวียนนะ เงียบกิ๊บเลยฮะ เป็นเมืองเงียบๆดีครับเงียบๆดี เป็นเมืองเงียบๆเงียบอ่ะ <laughs> แล้วเราจะไปหาอย่างกินอยู่ใส่นอนะฮะ รถจักรมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์รถจักร เดี๋ยวขี่ไปเลยครับเบิ่งบรรยากาศภายในเมืองนะครับ กับตอนนี้ก็ช่วงประมาณ 7:30 น.ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับผมก็ต้องมาหาแนวอยู่แนวกินซะก่อนหิวตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเมื่อวานเนี่ยไม่ได้กินอย่างเลย อีหลีข้าวแรงไม่ได้กินสองมื้อซ้อนเลย นะฮะ สองมื้อซ้อนแล้วจากสิไปทางได้เฮาจะไปทางได้ เอาซื้อไปฮะ ซื้อไป ตรงไปนี่แหละครับแขวงอัตตปือ อัตตปือ อัตตปือ ซ้ายมือคือธนาคารนะครับ โอ้ขวามือคือรถขับย้อนสอนนะครับ ว้า ร้านค้าก็หลายอยู่ครับร้านขายของขายเครื่องผมน่าจะหาเกือบไหมว่ามันคือเปะถ้าเกือบผมเนี่ย โอ้ชื้นชื้นหมดเลยนะ เอาเดี๋ยวหาอย่างกินก่อนครับเบิ้งดูว่าเราจะได้อย่างกินนะฮะ มีอย่างขายเนาะทางนาเนี่ยปิ้งปิ้งคั่วอันนี้น่าจะเป็นตลาดมั้ง ที่มีอย่างกินบ่ละเสาโพด เดี๋ยวเลาะเข้าไปเบิ่งก่อนนะฮะ บรรยากาศยามเช้าอยู่นี่เขาก็เปิดเช้าคือกันนะครับเปิดเช้าๆนะเพื่อรอ ลูกค้านะฮะรอลูกค้า เป็นตลาดเสื้อผ้าบ่ฮะ ตลาดเสื้อผ้าบ่เดี๋ยววนเป็นวงกลมก่อนครับ ตลาดอัตตบือนะฮะ ร้านตัดผมโอ้มีร้านขายอยู่ฮะมีแนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะฮะ น่าจะเป็นตลาดสดนะข้างหน้าเนี่ย พอดีเลยได้แนวอยู่แนวกินก็ซื้อไปกิน นำทางก็ได้หรือว่าจะจอดหาอย่างกิน อยู่บ่เนาะเบิ่งกันนะฮะ เข้าได้หลายทางตัวนี้ เข้าทางคุณก็ได้ตัวนี้ จอดก่อน จึก เอาจอดรถ ดำๆ <laughs> พาไปลุยน้ำตกมานะฮะ ไป ตลาดอย่างน้อนี่เนาะตลาดอัตตปือแล้วนะโอ้ซีเนื้อ ซีนงัวซีนควายนะครับอันนี้น่าจะเป็นขางัว ไป มองกินข้าวเขาอยู่สักเนาะ ซีเนื้อ โอ้ เดี๋ยวย่างไปเบิ้งนะคุณนะครับเห็น ขายของอยู่อันนี้น่าจะเป็นไส้กรอก ไส้กรอก เป็นตลาดน่าจะเป็นตลาดอาหารสดนะฮะอยู่นี่ ตลาดอาหารสด อาหารสดอาหารบดสดก็มีคือกันเดี๋ยวไปเบิ่งกันฮะ อาหารบดสดก็มีอยู่ตัวนี่ ช่วงเช้าๆฮะ สิอยู่ประมาณนี้ มกอย่างในนอปลา โอ้ปลา
มาเดี๋ยว อันนี้เด้
กินอย่างนอ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งกันเด้อ
โดยได้
ฝาส้มหยังอันนี้นะ
หมูเด้
อ๋อส้มหมูเนาะ ส้มหมูทางพุทธก็มี ถ้าปากอะสปากก็สิกินสบายแน่จักหน่อยโอ้ยเสียงเปลี่ยน <coughs> นะฮะหรือว่าสิเอาปลาแดะบ่สายมือปลาแดะก็มีนะฮะ เป็นช่วงเช้าครับยัง เงียบๆอยู่นะฮะเงียบๆอยู่ผมก็ย่างเลาะเบิ่งในอยู่แนวกินเฮาจะได้หยังกินเนาะ
ใช่บ่ใช่บ่เอาจากอัน เอา
ปิ้งปลาบ่ปิ้งซีนบ่
มกเบิดมกป่า
<laughs> สบายดี นี่อย่างเจ้าเนาะนี่ อ่ะโอเคหน้าโมงนี้น่าจะสุดแล้วนะฮะเป็นตลาดสด เป็นตลาดสดนะฮะตลาดสด เฮ้ยเพิ่นขายยังนี่
ปุ้นเด้อ
โอ้ข้าวปุ้นบ่
ปุ้นเด้อ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเด้อนะบ่ <laughs> ข้าวปุ้นเนาะ อ๋อมีน้ำอย่างแน่อันนั้น
น้ำหนัก
น้ำยังอันนั้นนะ
น้ำป้าน้ำซีหมู
โอ้น้ำหมูซีนหมู
แม่นน้ำป้า
น้ำซีนหมูบ่
น้ำซีหมูน้ำป้า
น้ำซีนหมูเอาขายยังไง
15 20
เอา15พ่อกินบ่เบิด
กินอยู่นี่บ่
<laughs> กินนี่แหละเอานั่งกินนี่ เดี๋ยวกินซะก่อนอันนี้เขาเอิ้นว่าตลาดหยังอันนี้ ตลาดอัต
ตลาดอาตปุ
ตลาดอัตปือบ่
แม่นรักษา
อ๋อตลาดหลักสามอัตปือนะ โอเคเป็นตลาด แรงบ่ เสานี้กับมีน้อยมันมีอีมองหนึ่งบ่จังพุ่นน่ะ อ๋อ
บางเงินภาคนะ
มองตลาดเสาอยู่มองไหนอยู่ทางพุ่น
แม่นอยู่ซื้อทางส้นขัวทางนั้น
โอเคกินเสร็จเดี๋ยวไปเบิ่งตลาดเสากันอันนี้ก็เสาคือกันนะอันนี้ก็ตลาดเสาคือกัน <laughs> เปิด
ตลาดเช้ากัน
เสาขึ้นแรงกันเนาะ
แต่ว่าเช้าบ่เท่ากัน
เสาบ่ปานใดเนาะ กินก่อนบ่ฮู้จักนะฮะบ่ฮู้จักเฮา ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้น หมูข้าวปุ้นหมูนี่แหละห้องท้องเฮาเนาะโอเคอันนี้ก็คือกันแม่นบ่
เป็นป่าแม่นคือกัน
อ๋อคือกันเนาะโอเค
เป็นป่า
มา ฮ่า เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเฮาเลาะต่อนะฮะเลาะต่อจักหน่อย ฝนก็ดีดีเนาะ
ฝนก็ดีฝน
ก็ดีลายแห้งเลย <laughs> เปียกเบิด เอามา พริกน้ำบอกอ๋อโอเค นะ นี่พริกกะปิ
ปิ
ปุ่นเอาซิเบิ้งเด้อ
กินเบิ่งเด้อ
ฮ่าฮ่า <laughs> สบายดี ซิเบิ้งกันเด้อ <laughs> ว่าภาษาผู้ไทย
กินเบิ่งกันเด้อ
<laughs> ภาษาผู้ไทยทางขโมนทางสวรรค์พุ่นละ
อ๋อ
<laughs> ข้าวปุ้น แซ่บแซ่บ นะครับแซ่บหลาย แซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บเมื่อวาน
แซ่บหลายกินหมดเด้อ
แซ่บหลายแซ่บหลายมาฮอดเมื่อคืนนี่กับฝนกระตก
ตกอ่ะ ฝนตกตลอดเลยเนาะ
ตกตลอดเลยเนาะ อัตตปือ ค่อยมาทางสนามไส้มันเลย ทางมันเลยบดีแบบนี้
ทางก็ยังดีเป็นไดเนาะ
<laughs> ฮะกินเสร็จแล้วก็ค่อยไป เลาะต่อนะครับก็ถือได้ว่าแซ่บฮะนี่ฮะข้าวปุ้นน้ำหมูมาชิมได้ตลาดหลักสาม
น้ำหมูน้ำปลาปน
แซ่บเนาะของเจ้านี่เนาะตลาดหลักสามไผ่มากกับมาซิมได้ข้าวปุ้นหานนี้ยางมาโลด <laughs> แซ่บหลายเฮาก็ว่าจะซิมจักหน่อยแบบเล่นจนเมิดโทยเลยย้อนแซ่บนี่แหละนะฮะโอเคครับเดี๋ยวยังไดเฮา ออกเดินทางนะครับออกเดินทาง ต่อเดี๋ยวไปเบิ่งภายในเมือง
โอ้ยบ่มีเงินทอนจะซับ
นะเท่าไหร่
บ่มีเงินทอน5,000จะมี
โอ้ไปยังเอ้าบ่ไปยังบ่ไปยังดอย
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเออ
ไปกันเด้อ
ใจ
ฮ่าฮ่าเป็น FC <laughs> ฮักไก่แบบนี้เฮาก็ยังมี FC อยู่ได้ <laughs> เดินทางต่อนะฮะแล้วก็คอยเจอยังกินได้อีกฮะก็กินครับ จีนหมู ไส้หมู
1 giờ 2 giờ hết đây cho tao bán.
เลี้ยวมานี่ฮะ เมืองก็ง่ายอยู่ได้ครับเดี๋ยวถ้าจะขี่เข้าไปข้างในโอ้เสียงจานดิดควัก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  โอ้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  จานดิด <laughs> เสียงจานดิดนี่มันเอ็ดให้เสียสมาธิเฮากันเลยนะฮะ ไปเข้าไปข้างในฮะ โอ้ขี่มาไก่เติบครับเมืองนี้เมืองใหญ่ฮะ แขวงนี้แขวงใหญ่อยู่เลยฮะ วัดทอง แขวงนี้แขวงใหญ่เลยนะครับมาแบบยังบ่สุดเลย อัตตปืออัตตปือนะฮะ ขี่ไปจนสุดผมพักแสดงว่าเฮาพักไก่เติบเลยนะครับไก่เติบเลยความจริงเมื่อวานถ้าขี่เข้ามาจังน้อยถ้าฝนบ่ตกเฮาก็จะได้มาเลาะภายในเมืองนะครับแล้วก็น่าจะได้มาพักอยู่ด้านในเมือง เดี๋ยวตอนนี้เฮา เลาะสะก่อนนะครับเบิ่งสะก่อนเพื่อนพักย่างหลายเลยนะฮะสำหรับที่แขวงอัตตปือแห่งนี้นะฮะอันนี้ก็เฮือนพักขวามือนี่ก็เฮือนพักโอ้มีรถออกมา เลยเนาะร้านขายเครื่องขายของ เอา สุดแล้วบ่ ไปได้พุ่นกับเป็นแม่น้ำละเดี๋ยวพาขึ้นไปขี่ไปเบิ้ง ช่างเทิงก่อนครับข้ามขัวอย่างเนาะสักอย่างนี่แหละ ขัวข้ามน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ เขาบอกว่ามีตลาดยามมื้อเช้าจากอยู่บ่อนไหน ขัวเซกองอ๋อขัวเซกองฮะ ขัวเซกอง เป็นโคข้ามสายน้ำเซกอง เซกองนะฮะเดี๋ยวขี่ข้ามไปเบิ่งครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับมาในฤดูฝนนี่น้ำสีแดงเลยฮะ น้ำสีแดง เป็นสายน้ำเซกองครับ ออกจากนี้ก็แสดงว่าออกจากเมืองไปแล้วนะฮะเราต้องตีรถกลับคืนมาเดี๋ยวเข้าไปในเมืองนะครับเบิ่งตลาดยามมื้อเช้าก่อน สัมผัสกับบรรยากาศยามมื้อเช้า น่าจะเลี้ยวซ้ายมุมนี้นะครับเพราะผมสังเกตเห็นตลาดด้าน ฝั่งพุ่นฮะ เข้าไป โอ้มีกาแฟด้วยนะฮะ ถอยหลังมาให้เพลือ โอ้ร้านกาแฟฮะร้านกาแฟตรงนี้โอเคครับกาแฟก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะฮะที่เฮามักแห้งเลยนะครับมักแห้งเลยเดี๋ยววันนี้เรามีแผนเข้าไปเซกองนะครับก่อนเข้าไปเซกองกะนี่แหละฮะเลาะสะก้อนนะครับเลาะสะก้อนเบิ่งบรรยากาศนะครับ ร้านต่างๆที่อยู่ใน โอ้ อันนี้น่าจะเป็นร้านกาแฟนะฮะเวียดนาม เลาะในเมืองครับ หลากหลายเสียงดิสเบรกกวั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 กเด้ มีแต่แนวโอ้ เฮ้ยผมเป็นเซกล่องอัตตปืออัตตปือ น่าจะเป็นตลาดนะฮะ มีหลายตลาดคิดเอาแล้วกันครับเมื่อกี้กับตลาดด้วยกันใหญ่เลยนะฮะ มี2ตลาดด้วยกันนะครับ แต่มาช่วงเช้าๆมันก็จะ มันคือเงียบๆอยู่นะ ขนม ไปเดี๋ยว หาแนว เบิ่งความเป็นอยู่โอ้นี่เจอแล้วนี่อยู่นี่คือเอิ้นว่าตลาดเช้านะฮะ บ่เช้าแล้วล่ะมาตอนนี้เฮียเบิดละ <laughs> เงียบกริบเลยนะฮะตลาดเช้าเอิ้นว่าตลาดเช้านะฮะตลาดเช้า ตลาดเช้าเมืองอัตตปือนะฮะ เงียบกริบเลยบัดนี้ ตลาดเช้าเนี่ยเนาะตรงนี้เนาะ บ่เช้าปานใดละสายละ มีซีนมีอย่างคือกันก็เป็นตลาดใหญ่อยู่ครับ ตลาดใหญ่อยู่ผมกับภาพเบื้องบรรยากาศนะครับบรรยากาศยามมื้อเช้านะฮะ เห็นไส้กรอกสีแดงๆนะมันคืออย่างน่ะ เฮาสิลองไปกินเบิ่งอยู่บ่ ซีนหมู ซีนคือกัน กะ ตลาดเช้าก็คือว่าน่าจะมีอาหารเช้าขาย สบายดีเจ้า อ๋อนี่มีปิ้งๆย่างๆอันนี้ป่ายังนี่อันนี้นะ ป้ายังนี่ ปลาเพาะบ่ โอ้ โอเคอันนี้คือว่าตลาดเช้าบ่
แม่นแหละ
โอ้ตลาดเช้าตลาดแรงที่ทางพุ้นเนาะ
โดย
โอ้เข้าไปตลาดแรงมาเมื่อกี้ไปกินข้าวตลาดแรง <laughs> ตลาดเช้าต้องมากินข้าวเช้าอยู่พี่ โอเคแต่ว่าตลาดเช้ากับตลาดแรงก็คือกันอยู่นี่แหละ <laughs> ตลาดเช้ากับตลาดแรงนะฮะป้าเฮาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับว่า เป็นที่ไหนตลาดเช้านะฮะ ตลาดเช้า กับตลาดหลักสามเมื่อกี้เขาบอกว่าตลาดหลักสาม ตลาดเช้า สบายดี โอ้นี่เด็กน้อยเมื่อกี้ตาสีฟ้าไหม ตาสีฟ้าเลย หอมเด้ หอม ขายน้ำหอมปะแดะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น มักกะโรนีนะฮะ โอ้มาตลาดวายละเรียบร้อย นะเข้ามาสวงตลาดวายเมื่อกี้ผมข้ามสะพานเหมือนกันฮะเป็นขัวข้ามน้ำขัวข้ามเซกอง ขัวข้ามเซกอง น้ำเซกองนะฮะเรียบร้อยครับเรียบร้อยก็คือ ตลาดวายไปแล้ว <laughs> อันที่ผมสังเกตเห็นไส้กรอกสีแดงๆนะฮะ เอ๊ะมันคือไส้กรอกอย่าง ไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมาป่ะไส้กรอกเป็ดไส้กรอกไก่ อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างเกาะไส้กรอกบ่ไส้กรอกอย่าง
ก็ว่า
ซีนอย่างเกาะ
กิน
ชิ้นไก่อ๋อ ไส้กรอกกันบ่เอิ้นไส้กรอกกันเนาะ ไส้กรอกเห็นสีแดงๆเฮานึกว่าอีหยัง อันนี้เป็นไส้กรอกนะฮะไส้กรอก เฮ็ดเองเลยไส้กรอก หมูกับไก่ผสมกันประมาณนี้ ถ้าพี่ก็ไปได้ ลงน้ำเสกองไปเลยนะครับนี่คือตลาดยามมื้อเช้านะครับ เบิ่งบรรยากาศเซ็ตนะฮะเฮากะ บ่ค่อยมีป่าเนาะผมพยายามที่จะเบิ่งป่านะฮะส่วนมากก็เป็นปลานิ่น ปลาทู <laughs> ปลานิ่นปลาทูนะฮะปลานิ่นปลาทูปลาแปลกๆก็บ่ค่อยมีหลายคืออยู่แถวปากเซนะฮะปากเซนี่จะมีป่าน้ำคลองหลายอยู่นี่ก็เป็นสายน้ำเซกองนะฮะโอ้ปลาจิมตัวนี้ แม่นปลาจิมอยู่บ่เนี่ย ปลาจิมบ่
จิม
จิ้มปลาจิ้มอ๋อปลาจิ้มปลาที่มาจากเวียดนามนะฮะ ปลาจิ้มปลาจิ้มบ่แม่นจิม ปลาจิ้ม แต่บางคนก็เอิ้นว่าปลาจิ้มปะ เส้นทางการเดินทางนะครับเดี๋ยว กินกาแฟ ก่อนนะครับกินกาแฟแก้หิวนอนเสร็จแล้วก็ค่อยไปเก็บเครื่องเก็บของอยู่ที่เฮือนพักของเฮานะครับออกเดินทางมุ่งหน้าต่อนะฮะเส้นทางการเดินทางของผมมื้อนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าจนค่ำ ค่ำบ่ค่ำเมื่อวานมาฮอด2 ทุ่ม เมื่อวานมาฮอด2 ทุ่มโคตรค่ำเลย <laughs> นะฮะไป ตืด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 ตลาด อัตตปือนะฮะอัตตปือปลาก็บ่ค่อยหลายนะฮะเป็ดไก่อยู่นี่ก็ขายกันเป็นตัวเป็นตัวเลยเป็ดไก่ เอาแลนตรงมาเลยฮะ มันก็จะข้ามสะพานลอดใต้สะพานไปอีกฝั่งพุ้นก็มีคือกัน เอาไปทางนี้ดีกว่า โอ้นี่จะเป็นตลาดเสื้อมือสองนะ ตลาดเสื้อมือสอง โรงเกลือบ้านเฮาละ แต่น่าจะเอามาจากเวียดนามนะ นี่นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับกับตลาดไหว้แล้วล่ะเขาบอกว่าถ้าเช้าก็ต้องเช้าอยู่เลยตี 5ประมาณนี้นะฮะ ที่อัตตปือนะครับแขวงอัตตปือ ลาวใต้นะครับมาพร้อมกับสายฝนโปรยปลายตอนนี้เมฆฟ้านะครับปิดนะฮะฟ้าปิด ฟ้าปิด อ๋อมีได้ตัวนี้ทางนี้ อ๋อเขาตันเอาไว้เขาตันเอาไว้ ออกไม่ได้ครับแถวนี้น่าจะเป็นพวกร้านขายเครื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ ทางการเกษตรซะมากกว่านะครับอยู่ ปิดเลย มันอยู่ติดสะพานเขาก็เลยปิดเอาไว้เลยนะฮะ เอาเก็บบรรยากาศนะครับก่อนออกจากดินแดนแห่งนี้ ที่มีความชุ่มฉ่ำตลอดเวลานะครับ ความเย็นชุ่มฉ่ำตลอดเวลาที่ตลาดเช้านะฮะตลาดเช้า ข้างในก็มีกันแต่เฮาบ่ได้เข้าไปเบิ่งดอกนะฮะ คือสิมีแต่พวกเสื้อผ้าเฮาก็เก็บบรรยากาศไปเดี๋ยวขี่ซื้อไปครับ ซื้อไปเบิ่งเพื่อ เจออาหาร ผมน่าจะได้กินอีกอย่างหนึ่งนะฮะเอามันแน่นๆท้องไปเลย แล้วก็พุ้นละกินเท่าเดียวยังไม่แรงเลยบัดนี้เพราะว่าเฮาจะแล่นรถจักร ตุเลงตุเลงตุเลงยาวๆเลยด้านหน้านี่ค่าย่าง ข้าวปุ้นบ่ อ๋อข้าวปุ้นกินมาแล้วฮะ ข้าวปุ้นกินแล้วไป ตรงไปออกขวานี่แหละครับออกขวา หากาแฟกิน ฮ้อนๆสว่างๆเล็กน้อยนะฮะ สว่างๆหน่อย